ล่าสุดเพิ่งจบ
อ่ะแฟนมีตที่ ผ่านมาเป็นไงบ้างคะ
fan meet ไปเป็นไงบ้างลูก
หลายคนฟินมาก
ค่ะ สนุกค่ะ สนุกก็อย่างที่บอกว่าเป็น fan meet ครั้งแรกที่เป็นแบบคู่ด้วยแบบเราแบบเดี่ยวๆเลยอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นบรรยากาศใหม่ๆ แล้วก็ได้เจอแฟนคลับที่แบบโอกาสน้อยมากๆที่แบบได้เจอแบบนี้ ก็รู้สึกอบอุ่นค่ะ
หวานมาก
ซินซินหวานมากนะบนเวทีอะ
ก็มีหลายอารมณ์ค่ะ มีหลาย
เออ
feel ละกัน
ตั้งใจเสิร์ฟมะ
เราไม่ได้ตั้งใจเสิร์ฟแต่ว่ามันก็เป็นแบบ อยากให้ทุกคนได้เห็นอะไรหลาย ๆแบบที่ไม่เคยเห็น
เออ นานไหมเตรียมงานนานไหมสำหรับ
เป็นไงบ้าง
fan meeting ครั้งนี้
กับการชงการโชว์ต่าง
จริง ๆ ก็สักพักเลยค่ะ แล้วก็เราเหมือนเรารับท่ามาจากทางช่องทางแบบพี่ dancer แล้วเราก็มาเรียนกันเองด้วย เพราะว่ายังแบบไม่มั่นใจ
ๆ เอออย่างพี่มีช่วย train นะคะท่าตรงท่าเต้น
ก็ train เยอะค่ะ อย่างที่บอกก็คือแบบเหยียบเท้าไปหลายรอบอยู่เหมือนกัน
หรอ
ใช่ความอดทนเขาดีมากค่ะ
เออ แล้วขอโทษเขาไหม
ขอโทษ
ขอโทษเขาหรือยัง
แต่ว่าจริง ๆ แบบเหมือนเขาน่าจะชินแล้วอะเพราะเวลาเต้นกับหนูทีไรก็จะโดนแบบเออไม่ศอกก็แบบเข่าอะไรอย่างเงี้ย
เออ จริงๆ งานครั้งนี้แฟนๆเขาบอกว่า เป็น fan meeting ที่หวานแล้วก็ฟินมาก
ก็ตาม ที่ทุกคนเห็นเลยค่ะ ก็อยากให้ทุกคนแบบว่าได้ความทรงจำแล้วก็บรรยากาศดีๆกลับไป
เออ ตามความรู้สึกเราหวานแค่ไหน
สำหรับมิ้นมันก็เป็นแบบ จริงๆมันก็แบบเป็นมิตรภาพแล้วเราก็แบบเป็น feel อย่างนั้นอยู่แล้ว แต่ว่าหมายถึง
เออ
feel อย่างนั้นคือหมายถึงเราแบบทำงานร่วมกันแล้วเราแบบเชื่อใจกันไว้ใจกัน
ค่ะ
เออ
อะไรอย่างเงี้ยเวลาแบบเล่นกันก็เลยแบบสบายใจ แล้วก็ทางโชว์ก็คือแบบก็เป็นโชว์อย่างที่ทุกคนได้เห็น
โอ้ ชอบโชว์ไหนมากที่สุด
ชอบโชว์ไหนเหรอคะจริงๆชอบทุกโชว์แต่ว่าถ้าให้เลือกก็คงเป็นเพลงคว้าที่โชว์กัน เพราะว่ามันเป็น
เออ
ค่ะ
เพลงแบบประกอบของละครของพวกเราด้วย แล้วก็เป็นแฟนคลับที่แบบรู้จักจากเพลงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ มันเป็นเพลงที่เขาเขาร้องเขาแต่งเนาะแล้วเขาก็
ใช่ค่ะ
เราก็ร้องกับเขาด้วย
ใช่ ก็เป็น feel แบบเหมือนได้ย้อนกลับไปในตอนที่แบบละคร
มันก็เลย
on เหมือนกัน
เออ อินมากใช่ไหม
ก็ ก็โอเคค่ะ
เออ
เอออ่ะแฟนๆหลายคนก็บอกอยากให้แบบ
แล้ว
มีโอกาสจัดอีกไหมอยากอยากมีอีกอะไรอย่างเงี้ยหลายคนบอก
อันนี้ก็แล้วแต่ผู้ใหญ่เลยค่ะ
อืม
แต่ว่าเราก็แบบว่าเออถ้ามีโอกาสก็อยากร่วมงานด้วย
เขาบอกว่าคู่คู่นี้คุ้มค่าเพราะว่าทั้งร้องทั้งเต้น
เออ
อาจารย์ดีค่ะ
ทั้งหวานอะไรอย่างงี้
อาจารย์ดี
อ๋อ ก็คือเขา
เออ
train เราหมดเลยเหรอ
ก็ train มีแบบเอ่อคุณครูด้วยที่คอยสอนค่ะ
อืม
เออ
แล้วก็หลังจากแบบเหมือนไล่รับผ้ามาความเป๊ะอะไรเงี้ยเขาก็จะเป็นคนช่วย train
อ่า
อ่า
เขาบอกว่ารถน้ำรถน้ำตาลรถบรรทุกน้ำตาลคว่ำมา
จริงไหม
กลางกลางงานคอนเสิร์ตอะไรเงี้ย
ไม่จริงไปดูด้วยหรือเปล่าคะ
เออ เออ
เห็นอยู่เห็นอยู่ก็หวานอยู
จริงเหรอคะ
เออ
่
มันปฏิเสธไม่ได้นะลูก
ได้อยู่เหรอคะ ค่ะ
เอาเอาจริงหนูเขินไหมเพราะคนดูก็เขินแทน
หลายคนก็เออเขินแทน
มันมันการแสดงหรือเรื่องจริงคะ
เอ้ย
เสิร์ฟจริง
ถามจริงว่าเขินไหมหนูเขินมากเพราะว่าวันนั้นพี่บูมพี่บูมพี่สาวอะค่ะ
เออ
ค่ะ
ปั่นมาก
เออเขาปั่นเขาปั่นยังไงพี่สาวอ่ะปั่นยังไงบ้าง
ชงมาก ก็แบบชงแบบเข้าชงอะไรอย่างเงี้ยแซว
แสดงเขาก็ชอบอะสิ
ๆก็
เขาเชียร์
เชียร์
เขาก็เชียร์สิ
ก็ก็
ซึ่งเราก็คอยตามเนาะ
ค่ะ
ไอจริง
ไม่นะ
เออ
มันเป็นเสียงสูงนะคะ
ค่ะ
เอา
เสียง
ไอ
จริง
ปกติ
จริงอยากจริงหลายคนบอกว่าอยากให้แบบคู่จิ้นกลายเป็นคู่จริงอะไรอย่างเงี้ย
ๆเออ
อ๋อเป็นเพื่อนนะคะเป็นเพื่อนสนิทค่ะ
อาจจะนะ
เออ แล้วท่ามกลางเสียงเสียง
มันมีโอกาสไหมคะเออหลายคนลุ้นเยอะอะ
เสียงลุ้นเสียงเชียร์ลูก
เออ
คือตอนนี้แบบ เนี่ยเดี๋ยวตอบเป็นแบบดาราอีกแล้ว
อ่ะลองลองตอบแบบดา
ได้เลย
เป็นดารา
รามาดู
ก็ดูเป็นดาราต้องได้เลยลูก
เราเป็นดารา
ก็คือจริงๆ ตอนนี้ก็แบบอาโฟกัสงาน
เออ
อ่า
แล้วตอบแบบมิ้นท์ล่ะ
ถ้าตามสไตล์เราล่ะ
เออ
ตอนนี้ยังค่ะ
ตอนแบบไม่ใช่ดารา
ตอนนี้ยัง
เออ
เออแต่อนาคตไม่แน่
อนาคตเรื่องของอนาคตอาจจะแบบคือเราไม่สามารถแบบโฟกัส ไม่ใช่โฟกัสสิเราไม่สามารถ control ได้ว่าแบบจะเป็นยังไง
เออ
แต่ว่า
จริง
ชอบไหมแบบ
ตอนนี้ก็เป็นแบบความสัมพันธ์ที่ดี
จริง ๆ พีเข้ามาแบบหยอดหยอดจีบจีบไหมครับ
ก็ไม่นะคะจริงๆเขาเป็นคนแบบเนี้ยแบบจริง
เออ
ๆ อย่างที่หนูบอกเขาเป็นคนสุภาพแล้วเขาเป็นคนที่ให้เกียรติทุกคนอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ
แต่เขาก็ดูแลเราดีมาก
ดูแลดีดูแลดี
มันมันตรงกับสิ่งที่เราชอบไหมสุภาพให้เกียรติ
สุภาพให้เกียรติหล่อ
เออแต่สเปคเราก็หมดเลยนะ
ชอบไหมชอบไหม
ความสามารถพร้อม
อ่าชอบไหม
มันเป๊ะอะ
ก็มีค่ะก็มี
เออ
แต่แต่มันก็ติ๊กถูกอยู่นะเออ
ที่แสดงว่าพีคคือสเปคเราเลย
โอ้จริง ๆ หนูไม่มีสเปคแต่ว่าเป็นคนค่ะ
เออ
อ่ะลองตอบแบบมิ้นท์สิลูก
มีแบบเอาแบบมีแค่สอง
ถ้าไม่ใช่ถ้าตัดความเป็นดา
ดาราอีกแล้วเหรอ
choice
ความเป็นดาราออกเนี้ยเออ มันตรงไหมคะ
ก็ อย่างอ่า
มีตรงกับไม่ตรง
ก็มีตรงมีตรงมีตรง
อ๋อมีตรง
อ่ะมีข้อไหนบ้างข้อไหนที่ตรงกับเรา
มีข้อไหนบ้างลูกที่ตรงอ่ะ
ชอบคนสูงไหมคะ
เออ
สูงไหม
ชอบคนทำสีผมล่าสุดไหมคะ
อ่ะจริง
อุ้ย
เฮ้ย
ๆข้อไหน
อะไรคะ
ข้อไหนที่ตรงกับเราวะแบบสเปคเราเลย
โอ้ยพูดได้เหรอ
พูดได้
พูดได้
ลอง
ข้อ
เลย
พูดได้ลองพูด
เดียวข้อเดียวมันไม่น่าตรงหรอกทั้งหมด
เพราะพี่ไม่ฟ้องใครหรอกจริง
เออไม่มีคนฟังอ่ะ
เออ
ชอบ
ดูแลดี
อ่าดูเป็นสุภาพบุรุษ
เออ ใช่ไหมล่ะ
อันนี้ข้ออื่นไหมคะหล่อสูง
เรื่องรูปลักษณ์ไม่ค่อยแบบว่า ไม่ได้เป็นสเปคตายตัวแต่ ก็อยากได้คนที่แบบเอ่อรักครอบครัว
เออ
อ่า
เป็นสุภาพบุรุษค่ะแล้วก็แบบนั่นแหละดูแลเราได้
อุ้ยก็ตรง
สมมติ
เขาเขาเป็นแบบนั้นไหมเขาเป็นแบบ
หมดเลยนะ
เขาเป็น
นั้นไหม
เออ
แต่ดูแต่ดูมันใช่เขาหมดเลยนะ
เราว่าตรงหมดเลยนะ
แต่ว่ายังไม่ใช่แบบหมายถึงว่าณเวลานี้
อ๋
เอ
ๆแล้วพี่เขา
อ
อ
ผ่านกี่ข้อคะ
ผ่านหมดเลย
ไม่รู้ไม่ได้นับ
อ๋อ
เออถ้าเป็นถ้าเป็นเปอร์เซ็นต์
นำไม่ท้วนเหรอ
ไม่ใช่
อ๋อ
ถ้าเป็นเปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์
โอ้ยให้เปอร์เซ็นต์ไม่ได้เพราะว่าตอนนี้ก็แบบเป็นเพื่อนสนิทกัน
อ่า
อ่าแล้ว status ตอนนี้หนูเป็นอะไรลูก
เออ
เป็นอะไรกันดีคะ
เป็นรายการเหรอคะเป็นเพื่อนค่ะ
กับกับพี่พีกอะเออ
เพื่อนเพื่อนเพื่อนโอเค
เออ
แค่ชงอีกแล้ว
คิดว่ามันจะมีโอกาสพัฒนาไหมถ้าเกิดความคิดของเรา
เออ เออ
อืมตอนนี้คือตอบไม่ได้อะค่ะเพราะว่าก็อย่างที่บอกคือเราโฟกัสเรายังไม่
เออ
งานเป็นหลัก
ได้โฟกัสเรื่องงานใช่
แล้วเวลาเพื่อน
แต่เราค่อนข้างคุยกับเขาบ่อยไหม
ถามว่าคุยบ่อยไหม ถ้ามีงานก็คุยได้คุยบ้าง
กลางคืนมีบอกฝันดีอะไรอย่างนี้บ้าง
แล้วค่อยมี
เฮ้ย
ไหม
ว้าย มีแต่คุยเรื่องงานค่ะ
อ๋อ
อ๋อแล้วชอบไหมเวลาพี่ๆมาถามมาแบบว่า
เออมาชงมาชง
มาเชียร์มาแซวอะไรอย่างเงี้ย
เอ
เออ
เออ
มันไปไม่เป็นเหมือนกัน
อ
ไป
นะ
เออ
อันจริงแฟนคลับเชียร์มันเขินไหมคะ
แต่ชุเออ
เออ
ก็ก็เขินค่ะ ก็
เออ
มัน feel แบบ
แบบ
feel อย่างเงี้ย
เออ
มันเขาเรียกว่าอะไรมันจั๊กจี้เหรอ
เอ
เอ้ย
มันมันมันก็น่า
มันมี
อ
รักดี
แบบเหมือนผีเสื้อบินอยู่ในท้องไหม
ไปเรื่อย
อ่ะจริงมันมันคล้อยตามไหมมันเคลิ้มตามไหม
เออเออ
ไม่เราก็รู้สึกขอบคุณแฟนคลับอะค่ะ
อ่
ที่เขา
เออ
า
แบบเอ็นดู
มันมัน มันมีแอบคิดจริงบ้างไหมลูก
เออเคยมีคิดไหมว่า หรือจะจะใช่อะไร
เออ
เออ
อย่างงี้
ยังค่ะยัง
สู้
เออ
อืม
เออ น้องมีสติมาก
แต่
น่ากลัวมากเลยตอนเนี้ยคือแบบ
แต่ว่าใกล้ถึงวันวาเลนไทน์แล้วนะ
เออ
ใช่ค่ะ
เออ ไม่เหงา
ไม่เหงา มีคุณแม่คุณพ่อ
อ่า
เออ มีไปกับมีไปกับพี่พีคมั้างไหมคะ
เรามีเพื่อนหรือยัง
เออ
มีเพื่อนไปเดทวันวาเลนไทน์หรือยังคะ
มีเพื่อนไปไปหรือยัง เออ
ตอนนี้ยังไม่ได้ plan กับเพื่อนค่ะ
เออ
อ่า
อ่า
ทำงานไหมว่างไหม
ทำงาน
ว่างไหมวาเลนไทน์ว่าง
หรือว่างไหม
หนูเห
ไหม
วาเลนไทน์
รอคะตอนนี้ยังว่างอยู่
เออ
เออ
ค่ะติดต่อมาได้ค่ะ
เออ
อ่ะแล้วถ้าพี่เขามาขอแบบว่า เฮ้ย กินข้าวไหมวันวาเลนไทน์
ผล
สมมุติ
ยังไม่มี
แล้วเพื่อนจะส่งดอกกุหลาบให้กันไหม
เออ
เอ้ยหรือว่าช็อกโกแลตนะ
ชอบพี่สองคนมาก
เออ
ไม่ยังไม่มีค่ะ
เออ ยังไม่มี
เออ
อ่ะจริงๆถ้าเกิดเขาจีบจริงเราพร้อมเปิดใจไหมคะ
ไว้
เอาละ
ก็ต้องรอให้จีบก่อน
เอ๊ะ
อันนี้คือฝากบอก
เปล่าค่ะพูดลอย
เออแต่ตอนนี้ยังไม่มีแบบว่า
โอเค
ๆยังยัง
moment นั้นเนาะโอเคเขาอาจจะจีบแบบไม่จีบเปล่าเออ
อ่ะรอ
ไม่รู้ค่ะ
ไม่รู้ค่ะ
อ่ะพี่รอนะ
เออ
พี่รอ
ค่ะ รองานใช่ไหม
พี่รอ
เออ
คะติดต่อได้ค่ะ
รอมาพูดพร้อมกัน
เดี๋ยวนะ
ค่ะ
โอเค
โอเคขอบคุณ
โอเคค่
ขอบคุณน้องมี
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ะ
รอดแล้วลูก
อะไรนะคะ
ไม่เดี๋ยวไปงานข้างล่างต่อเลย
โอ๊ย
น้องเขินแล้วน้องเขินแล้ว
ค่ะ
มินรอดแล้วค่ะ มินรอดแล้วค่ะ
ร้อนแล้วเหรอ
มีรอดแล้วลูก
ไอ้อินเสิร์ตอินเสิร์ต
ไปรู้ได้รู้
อย่าเพิ่งไปลูก
อินเสิร์ตอินเสิร์ตสวย